รีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายยี่ห้อ kadoni นะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็ก พกพาได้ไร้สาย รุ่น KC VC96 ครับ ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับเปิดออกมานะครับก็จะเจอตัวกรองนะครับ ขนาดเล็กแบบนี้เลยครับและนี่ก็เป็นชุดอุปกรณ์นะครับ มีท่อดูด ถังดูดด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวดูดแบบ ปากนะครับ เป็นหัวดูดแบบกวาดนะครับ แบบกวาดแบบนี้เลย ดูดได้กว้างๆนะครับอันนี้เป็นตัวยึดนะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่อนะครับ และนี่ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ มี แบรนด์ติดไว้ก็คือ kadoni นะครับ นี่เลยเดี๋ยวเรามาแกะชิ้นส่วนกันเลยนะครับ และก็แถม ใบรับประกันสินค้าให้ด้วยครับ นี่เลยครับ ในกล่องทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาแกะ ซองกันกระแทกออกก่อนนะครับ และเราก็จะนำชิ้นส่วนทั้งหมดของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ มาประกอบให้เข้ากันครับ อันนี้ก็เป็นหัวดูดนะครับ นี่ตัวเครื่องนะครับ ซึ่งข้างในตัวเครื่องก็มี ตัวกรองติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ และนี่เป็นตัวเสริมนะครับ อันนี้เป็นตัวเสริมแถมมาให้ นี่เป็นท่อนะครับเนาะ ท่อที่ ยืดหยุ่นได้อย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นหัวดูดอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ทำความสะอาดสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อการใช้งานกันเลยครับ มันก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนะครับ อันนี้เป็นท่อแบบแข็งนะครับ เดี๋ยวเราลองต่อกันเลยครับ ก็จะต่อได้ยาวประมาณ1 วาเลยนะครับ นี่เลย แล้วสามารถเอามาเชื่อมต่อกับ หัวดูดแบบนี้ได้นะครับ นี่หัวดูดสามารถทำความสะอาดพื้นได้นะครับ ดีเยี่ยมมากเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะมาต่อแบบสั้นนะครับ ไว้ใช้ดูดฝุ่นแบบใกล้ๆหรือในรถยนต์ก็ได้นะครับ นี่เลยใช้ตัวหัวดูดแบบ สั้นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จับถนัดมือนะครับ สามารถใช้ดูดในพื้นที่ที่จำกัดระยะได้นะครับ และก็มี หัวต่อแบบยืดหยุ่นได้แบบนี้โค้งไปโค้งมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ต่อสามารถต่อได้นะครับ มีหัวให้เปลี่ยนคือสีดำแบบ มีที่กวาดแปรงกวาดแบบนี้ได้เลยครับ นี่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ เข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยครับ เรามาลองเปิดเครื่องดูดฝุ่นกันดูนะครับ กดสวิตช์เปิดเลยครับ นี่ครับก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับไม่มีสายให้เกะกะนะครับสามารถชาร์จไฟได้และก็นำไปดูดฝุ่นได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการได้เลยครับ ดีเยี่ยมมากๆเลยครับ ส่วนลิงก์การสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคอมเมนต์หรือในตะกร้าได้เลยนะครับ